โอ้โห แล้วบอกมีอะไรจะพูดกินไม่หยุดเลย
อ้าวกินก่อนเนี่ยไปกำลังกินกำลังนอนก็รู้อยู่
นี่ถ้าสมมติเนี่ยเราต้องถ่ายประมาณ10คลิปพี่ไม่กิน10ห่อแล้วอะ
ก็มันก็เรื่องธรรมดากำลังกินกินได้หมดแหละ เอาเป็นว่าครับวันนี้ไก่ sc ต้องขอตัววันนี้ไม่ใช่สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ sc ก็ ฝากประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับสำหรับวันหยุดยาวนี้นะครับทางร้านไก่ sc ก็ไม่ได้หยุดนะครับ ยินดีบริการให้ทุกวันนะครับร้านเปิดบริการ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของทุกวันนะครับ ใครที่นะครับ เดินทางไกลนะครับ ก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยไปด้วยขับรถขับรานะครับเมาไม่ขับนะครับ ง่วงก็นอนปั๊มก่อนนะครับสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็ค่อยเดินทางต่ออันตรายนะครับ แค่บูบเดียวก็ชีวิตเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยไปด้วยจะกินเหล้ากินยาก็ ไม่ต้องขับรถนะครับอาศัยนั่งแท็กซี่เอาหรือ กลับบ้านเพื่อนแม่งเลยนะครับไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปเกรงใจมันดีกว่าเราไปเป็นอะไรข้างทางเต็มที่มันก็แค่ด่าแค่บ่นเราเท่านั้นเองนะครับเอาเป็นว่าฝากความเป็นห่วงเป็นใยไปด้วย สำหรับท่านที่มีพระเครื่องนะครับ จากแปลเปลี่ยนเป็นเงินสดก็เชิญที่ร้านได้ร้านเปิดบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของทุกวันไม่ว่าจะเป็นตลับทองฝังเพชรจะเป็นกรอบทองคำแท้จะเป็นเหรียญเกจิอาจารย์ยอดนิยมมาจบให้ระบบทุกระบบได้ที่นี่เลยนะครับดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไม่ได้หยุดนะครับวงเล็บวันหยุดยาวไม่ได้หยุดนะครับทำงานทุกวันนะครับใครที่มีพระเครื่องก็แปลเปลี่ยนก็เชิญที่ร้านนะครับยินดีให้บริการวันนี้ไก่ซีต้องขอตัวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อิ่ม อร่อย
ไอ้นอนบ้านเพื่อนเนี่ยเพื่อนไม่บ่นหรอกแต่เมียบ่นแน่นอน <laughs>
หลอกมันเนี่ยแน่
ขอดมทีได้ป่ะฮานาเมีย
หอม